สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ติดค้างไว้ตอนที่แล้วที่บอกว่าจะทำเป็นภาพแอนิเมะเคลื่อนไหวในรูปแบบวิดีโอด้วย vidu วันนี้ก็เลยมานำเสนอนะครับ ตามที่สัญญากันไว้ก่อนอื่นเราเข้า Google แล้ว search หาคำว่า vidu เนาะแล้วก็มาเลือกตัวนี้นะครับที่เป็นสีดำตรงนี้ คลิกเข้าไป อันนี้แต่เราดูแล้วเนาะเราก็ try vidu เข้าไปนะครับ Sign with Google เราก็เลือกเนาะเลือก Gmail ของเรานะครับกรอกรหัสผ่าน คลิกถัดไป เสร็จแล้วก็มาตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราปกติจะได้ 80 เครดิต ตอนนี้ผมใช้ไปแล้วเนาะต่อเดือนนะครับใช้ต่อเดือน 80 เครดิตต่อเดือนเนาะถ้าใครอยากจะเสียเงินก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาสร้างภาพนะครับ Woman playing สร้างภาพผู้หญิงนะกำลังเล่นกีตาร์อยู่ที่ริมแม่น้ำนะครับเราก็คลิกที่ create ก็จะใช้4เครดิตเนาะนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่ ใช้เวลาไม่นานเนาะในการเจนนะครับของ vidu ถือว่าสวยงามเลยเราได้ศึกษามาแล้วหลายรูปแบบเนาะวันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเป็น text to video ก่อนตอนแรกในรูปแบบเขาเรียกว่า general เนาะปกตินะครับโอเค play ดูเนาะถ้าเราอยากจะให้ใส่ชุดสีอะไรเราก็ว่าไปเนาะผมสั้นผมยาวอะไรเนี่ยอันนี้เอาแบบง่ายนะครับ play นี้เราจะเอาวิดีโอตัวนี้ทำเป็นแบบ Animation Anime นะครับ คลิกที่ Re-edit ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี Setting ตอนนี้เป็น General อยู่ก็คลิกที่ Animation นะครับ แล้วก็คลิกที่ Create ก็หักทีละ4เครดิตไปเนาะจะดูนะครับ อันนี้จากภาพปกติแล้วที่เราบอกเป็น General มาเป็น Animation นะครับไม่ได้คลิกเหรอ โอเค play แล้ว เห็นไหมเดี๋ยวลองขยายดูนะครับ play ดู เราก็พอได้แล้วสวยงามนะครับนี้ เราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้เนาะ ครับ หลังจากเนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำ ภาพเป็น text to video แล้วเราก็มาทำเป็น anime นะครับก็จะสวยงามนะครับ ก็ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ สวัสดีครับ